สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูเตาใหม่กันนะครับ ทั้ง 3 แบบนี้นะครับ ซึ่ง เตาทั้ง 3 แบบนี้นะครับ เป็นเตาเผานะครับ ไม่ใช่เตาสำหรับทำอาหารเนาะ ก็ใช้ในการเผาแร่ได้ ซึ่งเตาทั้ง 3 รูปแบบนี้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับ นี่คือเตารูปแบบแรกนะครับ สีขาวๆนี้เลยนะ เล็กๆนี้เลยนะครับ อันนี้เตารูปแบบที่2นะครับ มันก็จะมี2ช่องนะครับ แล้วก็เตารูปแบบที่3นะครับ มันจะเป็นช่องใหญ่ๆช่องหนึ่งนะครับ เตารูปแบบแรกเนี่ย มันจะสามารถที่จะเผาแร่ระดับเริ่มต้นได้นะครับ มันอาจจะเผาแร่ระดับสูงๆไม่ได้นะครับ คือในแพท 1.0 เนี่ย การเผาแร่นะครับ เตาเนี่ยมันจะต้องใช้ ระดับเป็นระดับขึ้นไปนะ ก็คือเราไม่สามารถที่จะเผาแร่เพชรในเตาระดับ1ได้นะครับ แต่เราสามารถเผาแร่เพชรเนี่ยในเตาระดับ3แบบนี้ได้นะครับ เตาระดับ2เนี่ยมันไม่สามารถเผาแร่เพชรกับทองได้นะ ก็วิธีดูความแตกต่างนะครับ ก็คลิกเข้ามาที่เตานะครับ มันจะบอกเห็นไหมครับ ระดับการใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านหินเนี่ยมันสามารถใส่ได้ช่องเดียวนะครับ เตาระดับ1นะ ส่วนเตาระดับ2เนี่ยมันจะใส่ได้2ช่องนะครับ เตาระดับ3จะใส่ได้ทุกช่องเลยนะครับ เห็นไหม แล้วก็ฝั่งขวาสุดเนี่ยมันจะเป็นการบอกอุณหภูมินะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีแถบบอกอยู่นะครับ อันนี้คืออุณหภูมิระดับต่ำนะครับ อันนี้ระดับกลาง อันนี้ระดับสูงนะครับ ซึ่งเตาทั้ง3ตัวเนี่ยมันจะเผาได้ในระดับที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเตาตัวแรกเนี่ยเห็นไหม มันจะระดับต่ำสุดเลยนะครับ เพราะว่ามันใส่ถ่านแค่ช่องเดียวนะครับ ก็มันจะเผาได้แค่นั้นนะครับ เตาตัวที่2เห็นไหมครับ ระดับกลางนะครับ แล้วก็ตัวที่3เนี่ยมันจะเป็นร้อนสูงสุดนะครับ ซึ่งความร้อนสูงสุดเนี่ยมันก็จะใช้ในการเผาแร่ที่มันทนๆนะครับ แบบแร่ทองหรือว่าแร่เพชรพวกนี้นะครับ ไทเทเนียมพวกนี้นะครับ ก็ เตาตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับสีแร่นี้นะ เห็นไหมครับ มันจะมีทองแดง ไทเทเนียม เพชร แล้วก็ทองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ทองเข้าไปดูกันนะครับ ว่ามันจะเผาหรือเปล่า อ่าฮะ โอเคนะครับ คือมันบอกนะครับว่า2ระดับเนี้ยใช้ไม่ได้นะครับ เตาระดับ1กับระดับ2เนี่ยมันไม่สามารถเผาได้นะครับ มันมาอยู่ที่ระดับ3อุณหภูมิแบบนี้นะครับ เพชรไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นี่เห็นไหม ไทเทเนียมก็เผาไม่ได้นะครับ เราดูทองแดงนะครับ ทองแดงเผาได้นะครับ เห็นไหม แล้วเราเอาทองแดงมาเผาเตาที่3ได้ไหม เผาได้นะครับ คือ เตาตัวแรกเนี่ยมันจะเผาได้แค่ทีละอันนะครับถ้าเราใส่แร่ทองแดงเข้าไปนะ ส่วนตัวที่3เนี่ยมันจะได้ทีละ3แท่งนะครับ3แท่งเลยนะ เผาครั้งหนึ่งเนี่ยเต็มหลอดครั้งหนึ่งเนี่ยได้3แท่งเลยนะครับ ถือว่าได้เยอะนะครับได้เยอะ แต่ตัวเนี้ยมันจะได้ทีละ1นะครับเห็นไหมคูณ1แล้วระดับ2ล่ะ น่าจะ2แท่งนั่นแหละนะครับ โอ้ถือว่าดีนะระบบใหม่นะครับแต่มันจะใช้ถ่านเยอะขึ้นนะครับถ่านหินเนี่ย เห็นไหม ระดับ2นะครับมันก็จะได้ทีละ2เห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะสำหรับทองแดงนะครับ มา พอก่อนพอก่อนพอก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูไทเทเนียมกันบ้างนะครับว่าจะเผากับเตาตัวไหนได้บ้างนะครับ ก็เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับมันจะมาอยู่ช่องที่2ตรงนี้นะครับคือเวลาเราเผาเสร็จแล้วนะครับมันสามารถเก็บได้หลายแร่นะครับเห็นไหมช่องเก็บแร่นะครับเห็นไหมครับ ไทเทเนียม ก็ เผาไม่ได้นะครับในระดับ1และระดับ2จะเผาได้ในระดับ3นะครับ ลองดูระดับ2ลองใส่ระดับ2นะครับ เผาไม่ได้นะครับเห็นไหม มันมาโผล่ที่ระดับ3นะครับ ใส่เข้าไป ในระดับ3ก็จะเผาได้นะครับ เห็นไหม แล้วก็แร่เพชรกับแร่ทองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้คือระดับ3แน่นอนนะครับเพชรนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเพราะว่ามันเป็นแร่ที่ทนที่สุดแล้วนะครับมันต้องเผาเตาระดับ3เท่านั้นนะครับ ก็คือเตาระดับนี้เห็นไหมครับ มันจะได้ทีละเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับเนี่ย3ช่อง3ใช้ถ่าน3ก้อนเลยนะ ได้ทีละ1เม็ดนะครับ ไทเทเนียมได้ทีละ3หรอไม่ได้สังเกต ก็ได้ทีละ1เม็ดนะครับ คือมันจะบอกจำนวนที่มันสามารถเผาได้นะครับเห็นไหมครับมันจะได้แค่คูณ1นะครับเห็นไหมเพชรนะครับ ทองจะได้2ก้อนนะครับสำหรับเตาแบบนี้ แล้วทองสามารถเผาเตาระดับ2ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับก็ ระดับ3นะ โอเคนะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันเนาะว่า เตาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3ระดับนะครับ ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยมันจะให้ความร้อนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างระดับ1เนี่ยมันจะอยู่ที่ต่ำสุดนะครับ 2ก็อยู่ที่กลางนะครับ 3ก็จะอยู่ที่สูงสุดนะครับ ซึ่ง ระดับ1เนี่ยไม่สามารถเผาเพชรทองไทเทเนียมได้นะครับ แต่สามารถเผาทองแดงได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างแค่4แร่นี้นะครับ ก็คือทองแดงไทเทเนียม เพชรแล้วก็ทองนะครับ 4แร่นี้นะครับ ก็ยังไม่ได้นับรวมแร่อื่นนะครับ เดี๋ยวแร่อื่นค่อยมาดูกันอีกทีเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูของที่ใช้คราฟเหมือนกันนะครับ ก็ระดับ1เนี่ยจะใช้ดินบวกกับหินเนี่ยตามนี้เลยนะครับ หิน8ก้อนบวกดิน4ก้อนนะครับ ระดับ2เนี่ยก็จะใช้ทองแดง6ก้อนนะครับ ระดับ3ก็จะใช้เหล็ก6ก้อนนะครับ ตามนี้นะ ซึ่งผมก็คงจะต้องขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้คือเวลาในเกมผมจะหมดแล้วนะครับ เล่นได้แค่1ชั่วโมงนะ ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ เหล็กอลลอยนะครับ อ๋อ รูปแบบแร่เหล็กมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเนาะ ก็ เหล็กก็เผาได้แค่ทีละ2ก้อนนะครับ สำหรับเตาระดับ3นะครับ ระดับ2ล่ะ 2น่าจะเผาเหล็กได้ เผาเหล็กได้นะครับ ได้ทีละ1ก้อนนะครับ นี่เลย นี่คือเตาระดับ2เห็นไหมครับ ได้1ก้อน ระดับ1ล่ะเผาเหล็กได้ไหม ไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหม นี่คือระดับ1ก็ตามนี้เลยนะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
พัมพะระดำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัมพัมพะรำพัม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 พะรำพัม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 